สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่องเคล็ดลับ ดีๆ วิธีแก้เรื่องระบบเผาผลาญพัง ระบบเผาผลาญของเราพังในหญิงหรือในคนที่มีอายุเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไป ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ขึ้นไปด้วยด้วยการเร่งรีบในการใช้ชีวิตนะคะ คนเราก็จะ มีระบบเผาผลาญที่ต่ำลงช้าลงนะคะ วิธีแก้วิธีที่หนึ่งก็คืออย่าอดอาหาร เพราะการอดอาหารจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราพัง เราควรที่จะเลือกรับประทานเลือกกินอาหารที่ต้นทางเพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญเพื่อกระตุ้นระบบระบบการทำงานของลำไส้เพื่อให้ ระบบเผาผลาญของเราดีขึ้น ไม่ควรอดอาหารนะคะ ควรรับประทานอาหารสามมื้อ แต่เราควรเลือกกิน วิธีที่สองคือไม่ควรสะสมความเครียดไว้นานๆ เพราะความเครียดที่เราสะสมไว้นานๆทำให้สารคอร์ติซอลหลั่ง สารคอร์ติซอลหลั่ง จะทำให้เราเกิดความเครียดนะคะ แล้วก็มีผลต่อ ระบบเผาผลาญของเรานะคะทำให้ ทำให้ระบบเผาผลาญของเรารวนนั่นเองความเครียดนะคะ อย่าเครียดสะสม วิธีที่สามคือเราควรขยับร่างกายเพื่อเผาผลาญเป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญและระบบเผาผลาญของเราจะดีขึ้น การขยับร่างกายไม่จำเป็นต้องขยับหรือออกกำลังกายหนักๆนานๆ แต่การขยับร่างกายของเราในแต่ละวันกิจวัตรประจำวันของเรา การเดินเดินขึ้นบันได ไปทำงานเดินใช้วิธีการเดินไปซื้อกับข้าวไปตลาดไม่ไกลถ้ามันไม่ไกลมากนัก หรือหรือเอ่อที่ออฟฟิศของเรามีตึกที่ ที่ ที่เราไม่ต้องใช้ลิฟต์นะคะ ถ้าเป็นตึกสูงเราก็ใช้วิธีเผาผลาญร่างกายด้วยด้วยการขยับด้วยการเดินขึ้นบันได ก็จะเป็นการเผาผลาญเริ่มขยับร่างกาย ได้ดีแล้วค่ะ เพราะการ ระบบของเราจะกระตุ้นได้ ระบบเผาผลาญของเราจะกระตุ้นด้วย จะกระตุ้นได้ดี ก็ในต่อเมื่อเรามีการขยับร่างกาย ถ้ายิ่งเราขยับร่างกายมากเท่าไหร่ระบบเผาผลาญของเรายิ่งทำงานดี การออกกำลังกายหนัก ที่หนัก ออกกำลังกายที่หนักๆและออกกำลังกายนาน ไม่ใช่เป็นการเผาผลาญที่ดีที่สุด การเผาผลาญที่ดีที่สุดคือการทำต่อเนื่อง แล้วก็ค่อยๆกระตุ้น ขยับบ่อยๆ เท่ากับกระตุ้นระบบเผาผลาญนะคะ แล้วเราไม่ควรที่จะ นอน ดึกมากจนเกินไป เพราะการที่ระบบเผาผลาญของเราจะกระตุ้นการทำงานคือเราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการดื่มน้ำที่ดี ดื่มน้ำที่เป็นประจำสม่ำเสมอสม่ำสม่ำเสมออย่างน้อยๆสองลิตรต่อวัน ให้เราแบ่งช่วงเวลาในการ รับประทานน้ำและเราไม่ควรที่จะดื่มน้ำหลังจากเรากินข้าวแล้วก็ไม่ควรที่จะดื่มน้ำในระหว่างที่เรารับประทานอาหารเพราะว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวระบบย่อยอาหารเพราะฉะนั้นไม่ควรรับประทานอาหารระหว่างที่รับประทานน้ำระหว่างที่เรา กินอาหารนะคะควรจะเว้นกันอย่างน้อยก่อนอาหารหรือหลังอาหารนะคะแบ่งช่วงกันไปทำอย่างนี้แล้วเราจะไม่รู้สึกเครียดระบบเผาผลาญของเราจะกลับมาดีขึ้นนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะสาระดีๆ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ